อันว่าสลีกัญไชยเล่มนี้ กูจักฟันฟ้าฟันดิน ฟันศัตรูทั้งหลายก็จงวินาศชิบหาย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องครูหนานจ๊ะว๊ะครับสำหรับวันนี้ อู้กั๋นมอกม่วน อี พี สี่ เฮาจะอู้กันเรื่อง ดาบสรีกัญไชยไปรับชมกันครับ ดาบสรีกัญไชย หนึ่งในห้าของเครื่องราชกุฏภัณฑ์ ซึ่งแสดงยศศักดิ์ของกษัตริย์ล้านนา ซึ่งดาบสรีกัญไชยเป็นของวิเศษของคนล้านนา ถามว่าดาบสรีกัญไชยมีการสร้างขึ้นเมื่อใด เฮาไปฟังกับคุณหนานครับ สำหรับดาบสรีกัญไชยนะครับ เป็นดาบที่สร้างขึ้นสมัยพระเจ้าติโลกราช ถ้าเปรียบเสมือน ยุคของ อยุธยาก็คือสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ สมัยนั้นอยุธยาได้แผ่ขยายอำนาจมาถึงล้านนา ก็ได้มาสู้รบกับ เหล่าคนหาญหรือว่าทหารของล้านนา แต่บ่สามารถ ที่จะฟันแทงทหารของล้านนาได้ เนื่องจากมีคาถาอาคมมากมาย ก็ บ่สามารถที่จะยึดเอาล้านนาได้นะครับ พระเจ้าติโลกราชเมื่อกลับไปแล้วก็จึงปรึกษาเสนามาตย์ตั้งหลายเพื่อสร้างศาสตราวุธอย่างหนึ่งขึ้นมา นั่นก็คือพระแสงขรรค์ชัยศรีเพื่อที่จะเอามาปราบ คาถาอาคมของคนล้านนาที่ฟันแตงบ่เข้านะครับก็ได้ทำดาบพระแสงขรรค์ชัยศรีขึ้นมา เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปรับชมต่อครับ เมื่อทางฝ่ายล้านนาได้ทราบข่าวว่า ทางอยุธยาเนี่ยจะได้ทำศาสตราวุธขึ้นมาเพื่อที่จะลบล้างคาถาอาคมของเหล่าคนหาญหรือว่าทหารของล้านนาขึ้นมา เหล่าเสนาอามาตย์หรือว่าผู้ที่มีวิชาอาคมก็ได้มาปรึกษากับ พระเจ้าติโลกราชนะครับว่าเราจะต้องสร้าง ศาสตราวุธขึ้นมาเพื่อย้อนกลับ คาถาอาคมของฝั่งอยุธยาโดยใช้ คล้ายๆกับย้อนแบบเกล็ดป่าเกล็ดก็คือเกราะป้องกัน ถ้าสามารถย้อนเอาเกล็ดนั้นออกได้ก็สามารถที่จะลบล้างคาถาอาคมของ ศาสตราวุธที่จะมาทำร้าย คนหาญของล้านนาได้ จึงดำริให้สร้าง ดาบสรีกัญไชยขึ้นเพื่อย้อน ศาสตราของ กรุงศรีอยุธยาก็คือพระแสงขรรค์ชัยศรีนั่นเองครับ ถ้าเราจะอู้ถึง ตำนานของดาบสรีกัญไชยนะครับ มีเยอะแยะมากมายเลยในความเชื่อของล้านนานะครับ ซึ่งตามที่คุณหนานได้ไปอ่านดูนะครับ ตำนานของดาบสรีกัญไชยเนี่ยมีบ่ต่ำกว่า ห้าหก เรื่องนะครับ คุณหนานจะลองยกดูนะครับว่าให้ดูว่า มีตำนานอย่างพ่องนะครับ เช่นตำนานของ พื้นเมืองเจียงใหม่นะครับเปิ้นได้กล่าวถึงดาบสรีกัญไชยว่า เป็นดาบที่พญามังราย ได้มอบให้ลูกนะครับ แล้วก็ได้บันทึกไว้ว่า ถ้าจกดาบเล่มเนี้ยออกจากฝักแล้วเอาปักลงดินเมื่อใดทหาร ต่างๆของ กษัตริย์เนี่ยจะเกิดความห้าวหาญจะเกิด การอยากต่อสู้ประมาณนี้นะครับ นี่คือตำนานของพื้นเมืองเจียงใหม่นะครับ อีกตำนานหนึ่งก็คือตำนานของที่เกี่ยวข้องกับนักบุญแห่งล้านนาก็คือครูบาเจ้าศรีวิชัยเฮานะครับ ในอธิกรณ์ของครูบาเจ้าศรีวิชัยตอนที่ได้ไป สารภาพกับสมเด็จพระสังฆราชที่กรุงเทพนะครับ ตอนที่เปิ้นต้องอธิกรณ์ มีคำกล่าวคำกล่าวหาครูบาอยู่ข้อหนึ่งคือบอกว่า ครูบาเจ้าศรีวิชัยเนี่ยได้ดาบสรีกัญไชยตกลงมาจากฟ้าแล้วบ่ยอมเอาไปให้เจ้าเมืองนะครับ นี่ก็เป็นข้อกล่าวหาของ ที่คนใส่ร้ายครูบาเจ้าศรีวิชัยครูบาเจ้าศรีวิชัยเปิ้นก็บอกว่าเปิ้นบ่มีดาบสรีกัญไชยนะครับ แต่ มันมีบันทึกของ ทางกรุงเทพได้บันทึกไว้นะเปิ้นว่าครูบาเจ้าเนี่ย มีดาบสลีกัญไชยแต่ดาบในที่นี้เป็นดาบที่เขียนคาถานะครับลงในแผ่นตองนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องเล่าที่มีอยู่ในบันทึกครับ รับ ตำนานของ ดาบสลีกัญไชยแห่ม แห่มอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเราไปถามคนเฒ่าคนแก่ที่อายุ เจ็ดสิบ แปดสิบ ขึ้นไปนะครับ จะได้อีกตำนานหนึ่ง นั่นก็คือ อ่าคนเฒ่าคนแก่ก็จะเล่าให้ฟังว่าดาบสลีกัญไชยเนี่ยเป็นดาบที่ พระอินทร์นะครับ ได้บันดาลได้นำมามอบให้กับ เจ้าเมือง แต่ว่าปรากฏว่าเป็นเมืองอย่างนะครับ คนเฒ่าคนแก่ก็จะเล่าให้ฟังเยอะเป็นดาบของพระอินทร์เนอร์ดาบสลีกัญไชยนี่นะนะครับทั้งหมดนี้ก็เฮาก็อู้กันเรื่องดาบสลีกัญไชยนะครับ แต่ทั้งหมดที่คุณหนานอู้มานะครับ ที่น่าจะเชื่อถือได้ก็คือน่าจะเป็นหนึ่งในเครื่องราชกุฏภัณฑ์ของ กษัตริย์ล้านนานะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่แสดงบารมีของกษัตริย์ล้านนา นั่นก็คือดาบสลีกัญไชยนะครับ สำหรับวันนี้คุณหนานก็อู้ให้ฟังประมาณนี้นะครับเฮา อู้กันมอกม่วนเนาะนะครับเฮาบ่ต้องอู้กันยาว อู้กันมอกม่วนเรื่องราวต่างๆของล้านนามีอย่างเก่ามาอู้กันฟังนะครับสำหรับวันนี้นะครับคุณหนานก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องคุณหนานจ๊ะว๊ะด้วยนะครับสำหรับวันนี้คุณหนานสวัสดีครับ